แต่ยังสามสิบสี่สิบห้าสิบ
สบายดีวันนี้ก็มาพบกับเฮาอีกแล้วส่องนกสาวลาวเซโนวันนี้ก็คือแบบ ได้โอกาสดีเนาะเพราะว่าเฮาได้ยินข่าวว่า ข้าวขึ้นก็คือข้าวเหนียว ปกติโลห้าพันแต่ตอนนี้ข้าวขึ้นราคาห้าพันห้าส่วนว่าข้าวเจ้าก็โลหนึ่งหกพัน และ ช่วงช่วงก่อนทันข้าวเจ้าโลหนึ่งห้าพันเจ็ดห้าพันแปดนี่แหละ และแม่เฮาเพิ่นได้ยินข่าวว่าข้าวขึ้นเนาะเพิ่นก็เลยสิขายขายแบบ จักหน่อยเฮาก็เฮ็ดอันงานผูกแขนหั้นนะก็เลยบ่มีเงินก็เลยขายข้าว ตื่มๆกัน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยว่า ขายข้าวอันมื้อนี้สิได้จักแสนจักล้าน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย อ้ายขาดนะฮะ แบบเฮาสิขายเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดงานผูกแขนเฮาหลังจากที่เฮา ผ่าตัดเด้และเฮายังบ่ทันเฮ็ดงานผูกแขน ผูกแขนเอื้อนขวัญ
ในชอบนี้
เดี๋ยวจักสอบแล้วมิก
น้ำหมดน้ำพยาแต่เอาไปรถ
สิบ
สิบสี่
สิบสี่อะไรสิบสี่เปล่า
สี่หนึ่งหกเนาะ เก้าหนึ่งหก
คือช่วงนี้เขากำลังขึ้นพี่น้องเพราะว่าสิต้นปีแล้วเด้สิต้นปีใหม่เลย เอียงก็ขึ้น ขายไปเฮ็ดหยังแม่
ฮะ
ขายไปเฮ็ดหยัง
ขายไปแต่งงานลูกเขย
ขายไปแต่งกับลูกเขยว่าซั่น
แต่งกับลูกเขยได้
เออ
บ่แม่นลูกเขยมาแต่งได้
<laughs> อิ้วเอาดีๆขายไปยัง
ขายไปปลูกกระเบื้อง
กลับไปเฮ็ด งาน
ปลูกแขนลูกสาว
ลูกสาวเสียผูบ่
ปลูกแขนผ่าตัด
เฮ้ย
ที่ห้องไหนชาชี
ฮอดหรือเปล่า
ที่มันช่างอ่ะ
ข้าวเหนียวเศร้าหาสอบข้าวสิไปเอาข้าวเจ้าต่อ ข้าวเจ้าอยู่เพื่อนเน่าเนาะ อืมใช่วันนี้ข้าววันสีขายข้าวขายข้าวมายังปล่อยข้าว ขายข้าวไปที่บุญหัวบ้าน ตัวกระเป๋าสีส้มนี่เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง และนี่เป็นข้าวเหนียว ในรถหนึ่งเอ้ยเพื่อนจะเอาข้าวเข้าไปแล้ว
เห็นแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ฮอดโฮงสีเพิ่นละเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย
เจ้าติปเล็ก
อืมข้าวเจ้ากิน
อืมนัก
เอากันนักข้าวเจ้าค่ะ
แล้ว
โอ้ยเอาของเออดกไปล่ะ
ยัง
มันสิแตกคันตี้
เท่าไหร่
เก้าสิบ
เก้าสิบเจ็ด
หก ไปเจ็ด
ได้หลายอยู่เนาะป้อเนาะ
เก้าเจ็ดก็ได้
ฮะ
ข้าวเจ้าตัว ไม่รี
ยิงเลย เมก
มันขาด
แม่เฮา
หักจะได้ข้าวเจ้าค่ะไม่ได้คนนะ งามข้าวเจ้า โอ้เจ็บรถแล้วแม่บ่ได้บ่ได้ เอาลงมันกันวันนี้บ่ได้
เลขอะไรมานี่
นางอยากเก็บหลาคาคอลูก
ค่ะทุกคนตอนนี้ได้ห้าสิบโล
สอบเดียวแม่
ขึ้นแต่หึงยังบ่
ข้าวเจ้า
ขึ้นแต่หึงยังบ่ย่าเบาบ่ย่านะ
อืม
ไม่รียังน่ะ
ออกอันนั้นรู้ละ นั่นที่ขึ้นไปติดน้ำบะออกรู้ละ
ดูลาเอาแม่
ฮอดแล้วตัวนี้
เก้าเก้า
เก่าเก่าตัวนี้บ่ฮอดเก่าเก่าสี่เก้าตัวนี้ฮอด
สองสอบเก้าสิบเก้าโล
สี่สิบเก้าตัวนี้ห้าสิบ
ไม่รีเรียกเอายังมื่อนี้
อย่าจูง
จมจมอ่ะ เอิบแน่ได้ล่ะ
เอาคืนเนาะเออ
เออลงไว้
หามาลองติดซิงแล้วมามาลุ้นกันนะทีนี้โลเห็นว่าซิงนี่แม่
เออ เออ เออเอา
ได้ชุกไป
เห็นบ่เห็นแล้วสิ่งบ่เห็นแต่คนบ่เห็นสิ่งเออเอา
จังโลเวลา จังโล
เจ้าก็ลงต่ำแน่
เอา
ร้อยสี่โล
ร้อยห้าโล
ร้อยสี่โล ร้อยห้าโล
เออร้อยห้าโล
คือ
โอ้ยมาฮอต
ข้าวนักร้อยห้าโลเด้อทุกคน
โก้ไปผ่านมารถประไดแล้วล่ะโก้ดอง
สามเป่าสุดท้าย
ฮะ เปลี่ยนฮะเป็นอันตราย
ให้ได้ด่าเต็มแรงโก้เปลี่ยนเราที่เฮือนคอยน่ะ
พูดตัวดีเลย
หน้าคอยปลาหน้าโก้เต็ม
พวกที่งัวพวกที่งัวตัวนั้นมันมันบ่ตายมันเลยพวกที่มันตาย
แรงฮะ
ที่เฮา
ขายขายฉันหรือว่า
เจ้าเฮาพี่
ไปละ
ตอนนี้เราสิมาติดข้าวเหนียวเนาะซึ่งข้าวเจ้าติดไปแล้วสิบห้าซอบ
เอาสามแม่สหกโล
ข้าวเหนียวฟ้าตัวเก่าโล
เก้าสิบ
แล้วทำ
คู่นี้เก้าสิบโล
น่ะอันนี้อันนี้น้องบัดให้ได้มัดที่นี่
อะไรพวกนี้แล้วล่ะ
เอาค้าตัวเลย
เอ็ดลูกหลา
สองสองสี่หก
อย่าลิ้น
งานกำนันไปจะได้
เขาสี่สิบปลายกว่าเขาไม่เนาะ
สองพัน
อะไร
ทางกำนัน
เจ็ดโซ่ สามสิบ
อ่อนมาเลี้ยงฉันจะได้เงิน
สี่สิบปลายไม่เนาะ เฮายังไม่หลายได้อพอยดูได้เขา
ดูแล้วบอกคนฉันจะได้เงิน
สองสิบ
เฮาอยากได้กระเบิงเฮาสิปลูกกระเบิง
เป็นเขาเด้อ
บิดเท่าไหร่ครับจะกินเด้อ
บัดกว่าอันนั้น
ว่าเรามาเสร็จในชามลูกอ่ะ
แปดเจ็ด
ช่วย
มาไปใจ
ไปทางนั้นนี่กับทางนั้นพ่อไปทางนั้นว่ะนี่
มา
บัตรหมื่นเดียว
มาทุกคน
ครับ
คือเราขายข้าววันนี้เนาะ
ไปไปพัดเนี่ยเช็คร้านไปพัดเนี่ย
ได้อยู่สิบล้านแปดแสนสี่สิบข้าวเจ้าได้เจ็ดร้อยสิบห้าโลเป็นเงินกีบกะ
เอ็ดคิตตี้
สี่ล้านสองแสนเก้าสิบนะคะข้าวเหนียวได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดโล เป็นเงินกะหกล้านห้าแสนห้าสิบพันกีบรวมเป็นสิบล้านแปดแสนสี่สิบเดี๋ยวเขามานับเงินกันเลย อันนี้ไปห้าพันกีบเน็บอะไรเนี่ย
ห้าแสน
ห้าแสน
เงินที่สิบพ่อ
ห้าแสน
เงินพอติดไว้เพิ่นว่า
มันไปเช้า
อันนี้ซาว ขนาดเนี้ย
นั่นก็ได้
ไปเช้ากับห้า
น้ำตัวน่ะ ที่นับตัวเลขสิ
เขาเบิดเสียง
ปลายมัน
ไม่เข้าดอกไม่เห็นดอกแม่นมา ไม่เห็นเห็นไปดอกเนี้ย
อีกโซ
เอาก็ได้วิดีโอเสียงบอกเขาก็สั่ง
สองล้าน
อุ้ย
น่าหลาน
เฮ้ยเงินใหม่ทุกคนแนบละล้าน นี่ก็ล้านหนึ่งถ้าไม่ต้องนับเพราะว่าเป็นเงินนั่นถักกันออกมาแต่ธนาคาร เฮ้ยเงินใหม่ เห็นได้ยี่ติแม่
อีเด้ อีมาเห็นเด้เนาะ
เฮ้ยเงิน
ตีมาเห็นมันไม่ได้เห็นมันนี่หรอก มันก็ไป
ว่ามันเจ็บหลายแล้วปากเขาแม่นอยู่
มันก็ไปก้อน
นี่เงินบาท
เงิน หลายเลยวะ
ก็ไม่รู้ละนี่ข้าวกล่องเออดอกเออ
ไม่
อันนี้ล้านหนึ่ง สองล้าน
ของก็ได้สอง
สามล้านสี่ล้าน
เออ
ห้าล้าน
ห้าล้าน
เดินแต่เดินไปเรียน
หกล้านเจ็ดล้าน
ไม่ใช่
มันเอามา
เงินมัน
เจ็ดล้านฝ่ายเนาะ คือเงิน
ฝ่าย
ยังไงเงินเพิ่นยังบ่พอเนาะเพิ่นได้ซ้ำนี่เดี๋ยวเฮาสีมาเอาใหม่แต่ตอนนี้เฮาได้เจ็ดล้านฝ่าย
แม่
เพิ่นจ่ายเงินบาทพร้อม เฮ้ยวันนี้เขาถึกเลขเด้อ
ก็ได้ปลายมันน่ะปลายมันน่ะ
เงินเงินเงิน
พวงกันเพื่อนอ่ะ
เป็ด
ไม่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ
ผู้ปิวไปแล้วก็นะ
เฮ้ยเงินเอาปีไปแล้ว
ติ่งไว้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะคือสรุปก็คือเราได้ เงินอยู่สิบล้านแปดแสนสี่สิบพันกีบบ๊ายบาย